สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา preview แกะกล่องกันนะครับกับ ดับเบิลยู โอ เอ็กซ์ เอ็น Raiser นั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยต่อ ดับเบิลยู โอ มาก่อนด้วยเหมือนกันในเกรด อาร์ จี นะเคยต่อคือเคยต่อ เอ็ม จี เมื่อนานมาแล้วนะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น ดับเบิลยู โอ อาร์ จี ตัวแรกของผมเช่นกันนะครับ โอเค มาดูที่กล่องกันก่อนนะครับสำหรับกล่องเป็นกล่องขนาด เอ สี่ นะครับ เป็นกล่องไซส์ปกตินะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ากล่องนี้มันหนามากๆเลย ดู คือความหนาของกล่องอะ ประมาณเกือบสองเท่าของกล่องปกติอะผมลองเทียบกับตัว กล่องขนาดปกติ ขนาดปกติกล่องประมาณนี้ แต่กล่องนี้คือแบบใหญ่เกือบสองเท่าอะก็รูปร่างกล่องนะครับหน้ากล่องก็เหมือน อาร์ จี ปกติ มีหัวแล้วมีตัวนะครับ แต่ว่าเป็นกล่อง P-Bandai เนาะเพราะ P-Bandai ก็เป็นกล่องสีซีดนะครับ กล่อง P-Bandai ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญเราจะเห็นตรงนี้นะ ว่าเขียนบอกว่า Eco Pla นะครับ ตัวนี้เป็น Eco Pla นะ Eco Pla คืออะไรคืออ่าเป็นการเอาพลาสติกหรือเอาเกรด ไอตัวแผง runner เก่านะครับ เอามาทำการ reuse นะครับ หรือว่าเอามาผลิตซ้ำใหม่นะครับ ก็บางคนก็บอกว่ามันก็มีบางส่วนที่ทำให้ชิ้นส่วนมันนุ่มกว่าเดิมมันอ่อนแอกว่าเดิมอันนี้ แต่ส่วนตัวผมต่อแล้วผมไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นนะ ก็มันก็เหมือนกับเม็ดพลาสติกแต่มันเป็นเม็ดเม็ดพลาสติกเก่าแค่นั้นเอง แต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วความแข็งแรงเลยเนี่ย ผมไม่ได้เห็นความต่างอะไรขนาดนั้นนะ ถึงแม้จะเป็น Eco Pla นะครับ โอเค อ่ะ กล่องโดยรวมประมาณนี้ เรามาดูดูชิ้นส่วนข้างในกัน เหมือนกล่องออกมา คือกล่องว่าใหญ่มากๆแล้ว ชิ้นส่วนคือแบบล้นกล่องเลยนะครับ แต่ก็คือแบบ ในกล่องมาก็ชิ้นส่วนเต็มกล่องเลย ดังนั้นตัวนี้คือ คุ้มค่ามากๆ ตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้นี่เป็นแผง Raiser มันก็เป็นแผงของ เอ็กซ์ เอ็น นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินปกตินะครับ ตัวสีเทาก็เป็นสีเทาปกตินะ อ่า พวกร่องอะไรต่างๆนะครับ ก็ ลึกชัดนะครับ ตามแบบฉบับ อาร์ จี นะ คืองานแท้มันเรื่องแบบคุณภาพพลาสติก แล้วก็เรื่องของพวกร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีอยู่แล้วนะ ก็คืองานก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วดูดิ ร่องลึกมากเลยนะ แล้วก็แผงดูแล้วเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นแผงปกตินะ น่าจะเป็นสีปกติหมดเลย เป็นพลาสติกปกติหมดเลย แล้วโทนสีเทาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นส่วนของดาบ อ่าชิ้นนี้นะชิ้นนี้น่าสนใจ ตัวเนี้ยน่าจะเป็นฐานนะครับ คือตัวเนี้ยเหมือนกับว่ามันแบกของเยอะมากๆเลยทำให้อ่าตัว บันไดเนี่ยเขาให้เป็นส่วนฐานที่เอามารองรับไอตัว ยานที่แปะด้านหลังนะครับ คือคือมันไม่ไม่ถึงกับเป็น action base เป็น mini action base ที่เอาไว้ค้ำในส่วนของยานด้านหลังไว้ให้ด้วยนะ ก็ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าผมว่าตัวหุ่นนะมันแบกแบกน้ำหนักไม่ไหวแน่ๆอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนของยานนะ ไม่แน่ใจเป็น XN หรือเป็น Raiser นะครับ แล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นโครงโครงโครง อาร์ จี นะครับ ก็นี่เป็นโครงเก่านะครับ เป็นตัว ดับเบิล โอ อันเก่านะ นี่นี่นี่เป็นอันนี้ส่วนฐาน ส่วนฐานที่เขาให้มานะครับ ซึ่งฐานเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเอามาใช้หลายอย่างได้นะ คืออ่าอันนี้ผมดูคร่าวๆนะ คือฐานเนี่ยเอามาใส่ในส่วนของรองรับในส่วนของแพ็คหลังนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะมีเนี่ยเป็น เป็น set effect นะครับ ผมเข้าใจว่าสีขาวๆตรงนี้น่าจะเป็น set effect นะ ซึ่งในส่วนของ F set effect ตรงเนี้ยมันมันเอาไว้แบบว่าค้ำพวกพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับ เช่นเอาไว้ค้ำดาบอะไรเงี้ยนะ ก็มี set effect มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นดาบนะครับเนี่ย นี่เป็นดาบใหญ่นะ ตัวดาบใหญ่ ชึบ นี่ อ๋อ อันนี้แผงเหมือนกัน สองอันนี้น่าแผงเหมือนกัน และในส่วนของลวดลาย ลวดลายที่ให้มาเขียนว่า water decal นะครับ เป็น decal น้ำนะ โอ้ ตัวนี้ให้เป็น decal น้ำมานะครับ ดังนั้นเราก็จะไม่ต้องซื้อ decal ใหม่นะ แต่ หลายคนก็บ่นๆกันเรื่องของ decal ของบันไดนะ ว่ามันมันมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าใช้กับ Mark Setter ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็เราก็ใช้ decal ของตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า decal ของนอกเนาะมันก็ยังไม่มีออกมานะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวถัดไปที่ผมต่อนะ เพราะว่า อ่าลองโบทแล้วเพื่อนๆบอกว่าอยากให้ต่อตัวนี้กัน แผงเยอะมากๆครับ แผงเยอะมากจริงๆ แล้วแผงสุดท้ายเป็นส่วนสีแดงแล้วพลาสติกใส่นะครับ เอฟเฟกต์ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ ซึ่งซีรีส์ Double O เนี่ยมันก็จะมี ไอตัวใสๆนะครับ ตามข้อต่อตามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ และ จะมีในส่วนของสติกเกอร์ฟอยล์มาให้นะครับ แต่ผมว่าตัวสติกเกอร์ตัวนี้ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะ เพราะว่าสติกเกอร์ส่วนใหญ่ของ ของตัว Double O อ่ะมันจะเป็นแบบว่าติดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เราจะเอาตัว พลาสติกใส่นะครับ part ที่เป็น part ใส่ทับอีกทีหนึ่ง ดังนั้นถึงจะเป็นสติกเกอร์ก็ก็ไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะ แต่ไม่เยอะนะแผ่นนิดเดียวเองสำหรับสติกเกอร์นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ แผง runner เยอะมากๆนะครับ ผมยังไม่ได้นับนะว่ามีกี่แผงนะ แต่คือแบบ เต็มกล่องอ่ะเนี่ยคือเยอะมากๆจริงๆ และเรามาดูในส่วนของ คู่มือกัน สำหรับคู่มือนะครับ ดูรู้สึกเลยว่าหนา หนากว่าคู่มือปกตินะครับ แล้วก็หน้าปกนะครับเป็น ดับเบิล โอ เอ็กซ์ เอ็น Raiser เลยนะครับ คือเขาทำเป็น ดับเบิล โอ เอ็กซ์ เอ็น Raiser เนี่ยอันใหม่มาให้เราเลยนะสำหรับคู่มือนะ ไม่ได้เอาตัว ดับเบิล โอ Raiser อันเก่ามาให้เรานะ ก็ทำเป็นเล่มใหม่เลยนะครับ ดูจำนวนแผง สิบหก นะครับ มี สิบหก แผงด้วยกันนะ คือแผงเยอะมากๆ ถือว่าเป็นเป็นตัวที่แผงเยอะจริงๆ เปิดผ่านนะครับ ก็คู่มือการต่อในส่วนของตัวเนี่ยน่าจะเหมือน ดับเบิล โอ Raiser ตัวทั่วไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของ weapon แล้วก็ในส่วนของ แพ็คหลังนะครับ ที่มีเสริมเข้ามาซึ่งเยอะมากๆ <laughs> มี Display Base อย่างที่ผมบอกไป นี่เป็นตัวที่แบบว่าช่วยค้ำ ตัวยานข้างหลังนะครับ หรือว่าเราจะแยกยานมาโชว์ยานเฉพาะเฉพาะยานอย่างเดียวก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็น Unit นะครับ มี Raiser แล้วแล้วมี เอ็กซ์ เอ็น ต่อท้าย Raiser อีกทีหนึ่งนะครับ คือแบกยานสองลำอะตัวเนี้ย หรือว่าจะถอดแยกในส่วนของยานเนี่ยเอามาเป็นอาวุธต่างๆก็ได้นะครับ แต่คือบ้าหอบฟางมากๆตัวนี้นี่นี่นี่อันนี้เอา Raiser นะครับ มาผสมกับ เอ็กซ์ เอ็น นะครับ ก็จะเป็นยานลำใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เอาเนี่ยมาติดแพ็คหลัง นี่ ดูดูดู คือผมว่าทำเสร็จแล้วมันต้อง มันต้องใหญ่แน่ๆเลย แล้วก็มันต้องสวย แน่ๆเลย และในส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนของการติด decal นะครับ decal มีมีสองหน้าด้วยกัน มีหน้าหนึ่งที่เป็นในส่วนของ อ่า เอ็กซ์ เอ็น Raiser เนาะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ อ่าตัวหุ่น Double O นะครับ ก็ ดูแล้วรายละเอียดเยอะมาก พวกลายต่างๆที่ต้องติดนะครับ เยอะมากจริงๆ ตัวนี้ผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยเพราะลายเยอะนะครับ ในการติด decal นี่ โอเคครับ การ preview แกะกล่องของตัว ดับเบิล โอ เอ็กซ์ เอ็น Raiser นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ก็เดี๋ยวผมก็จะต่อตัวนี้ต่อนะครับ แล้วก็ยังไงก็ ถ้าต่อเสร็จแล้วก็จะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปผมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ